ตั้งไว้แล้ว
ไม่บอกอ้าวเหรอเออ
จะซื้อกันแล้ว
ไม่ก็ดูดิไม่เอาพูดถึงเทียบกันอะ
มา สวัสดีครับผู้ชมทุกท่าน
เทียบกับเนื้อไก่ก็ได้เนื้อไก่สามไม้ยี่สิบน่องไก่สองอันยี่สิบ
วันนี้ผมอยู่กับช่อง จอสัน มา
กินอะไรอิ่มกว่ากันจริงๆอะ
มาต่อสู้กันดิ
ซี่โครงสองไม้ยี่สิบเนี้ยกับ
ว่าตรงอื่นได้ปะ
น่องไก่สามอันกับปีกอะ
เจ้ายักษ์
อืม
มันเล็ก
เล็กจริงๆน่องมันเล็กวันนี้กินกินดู
อืม
กูลงยูทูบนะ
ไม่แล้วมันจะไม่ได้กำไรด้วยแหละวันเนี้ยเพราะดูแล้วอะเออมันขายได้ไม่เท่าไหร่เองก็ขายคนนั้นเองแล้วก็ไอ้ปลาแล้วก็หนูพี่แป๋วสี่คน
บอกไม่ได้กำไร
คนอื่นก็ไม่ได้เลยได้คนจรคนนั้นคนเดียว
เล่นกันดีๆ
อุ้ยถ่ายลง ยูทูบ อยู่
หาตรงนี้เอาไว้ไม่ต้องเดินหรือเปล่า
เมื่อกี้เห็นซื้อลูกชิ้นมา
โอเคหานมมาเอานมมา
เออลูกชิ้นก็ได้แพง
เอาไปสูงๆหน่อย
ถุงละสี่สิบร้านคนชื่อเก่งร้านไอ้คนนั้นไม่มาไอ้อีสลามอ่ะ
อิสลามอ่ะถูก
เอาสิ
โอ้สามห้า
ไปซื้ออิสลาม
มา
ตอนแรกเมียเขาจะคิดไอ้แป้งห้าสิบไอ้แป้งบอกฮะแล้วทีนี้ผัวบอกว่า
นี่เป่าจะดูจะเป่าจะดังจะดังสามไลค์อยู่
ขายของอะไรมึงจำราคาไม่ได้เหรอถุงละสี่สิบ
ต้องกดไลค์ก่อนดูด้วยนะจ๊ะ
คนที่เก่งอ่ะเขาว่าเมียเขา
ลืมบอก
มึงจำราคาไม่ได้เหรอสี่สิบมึงไม่เคยจำราคาเลยห้าสิบก็พอ
ลองกดไหมทำยูทูบเนี่ย อุตส่าห์ทำยูทูบ
ว่าปลาเถอะ
ไม่ให้ดู
ได้นั่นน่ะ
รำคาญกูยังดู มีคนกดไลค์
แต่ลูกชิ้น
ไอ้นุ่นเอายาพารามากินสองเม็ด
อยู่
เดี๋ยวอยู่ในกระเป๋าล้างมือก่อน
อยู่นี่อยู่นี่แล้วเอานี่แล้ว
ไม่มีการหลับปะ
เฮ้ยติดไอ้นุ่นด้วยเว้ยถ่ายคลิปติดไอ้นุ่นด้วย
เฮ้ย
ไอ้นุ่นมาใกล้ๆทำไมวะ
ไม่เอาไม่เอา
ไม่เดี๋ยวหนูต้อง
ถ่ายคลิปต่อสู้กันอยู่เนี่ย
เอากี่เม็ด
ตอนดูเรายังเราลง
ล้างที่บ้าน
ยูทูบ อันเนี้ย
อย่าเอาไปลงนะไอ้ไฟ
ลบนะไปนะ
ไอ้เปามันอยากให้เห็นต่อแต่ตั้งแต่ต่อสู้กัน
ไม่เอาไม่เอาลบทิ้งเลย
ปิดกล้องก่อน
ติดกล้องเหรอ เว้ย